สวัสดีค่ะคุณลูกค้าจ๋าเสื้อเชิ้ตกระดุมหน้าคุณลูกค้าเสื้อเชิ้ตกระดุมหน้าค่ะ ตัวเสื้อเป็นผ้าลินินนะคะคุณลูกค้าตัวเสื้อเป็นผ้าลินินค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะชายจะเป็นชายตรงนะคะด้านข้างก็คือจะแหวกแบบนี้นิดนึงค่ะแหวกสะโพกนึงเวลาเรานั่งจะสบายนะคะตัวเสื้อเป็นผ้าลินินด้านหลังก็เป็นลินินด้วยค่ะแบบนี้ เวลาเราใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยเวลาเราใส่เสื้อเชิ้ตไปงานเวลาเราใส่เสื้อเชิ้ตไปไหนมาไหนพบปะผู้คนมากมายเป็นการแต่งตัวเรียบร้อยให้เกียรตินะคะให้เกียรติผู้ที่เราไปเจอนะคะผู้ที่เราไปพบเจอนะคะบางทีเวลาเราจะใช้สีดำอะค่ะบางทีมันจะสวยๆหรือว่าเวลาแบบดีๆสวยๆมันหายากคุณลูกค้าจ๋านะคะแม่ค้าก็หายากเหมือนกันนะคะเสื้อลินินจะหาลูกไม้สวิตมาแต่งลักษณะแบบเนี้ยคือบางทีสีมันไม่เข้ากันเราก็ทำไม่ได้คุณลูกค้าต้องใช้ลูกไม้สวิตเพื่อที่จะเข้ากับตัวของ ลินินด้วยนะคะแล้วเวลาเราใส่ก็จะสวยฉาบคอเสื้อแบบนี้ค่ะเป็นลินิน เวลาเราตัดมาตรงอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแบบเนี้ยคุณลูกค้าถ้าไม่สวยจริงคือทำยากจริงๆนะคะทำยากจริงๆแม่ค้าก็แหมเวลาช่างเขาพอมีผ้ามาตัดไว้ให้แล้วแม่ค้าก็ตัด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 ไปเลยบางทีมาแล้วไม่มีของก็มีคุณลูกค้าจ๋าแต่ล็อตนี้มาใหม่เลยนะคะมาใหม่เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้เสื้อเชิ้ตลินินแต่งลูกไม้เชิญได้เลยนะคะเวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อเชิ้ตลินินแต่งลูกไม้สีดำนะคะมีไซส์38ไปจนถึงไซส์46ค่ะราคาตัวละ990 บาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่ม50 บาทก็จะเป็นยอดเก็บ 1,040 บาทถ้าไซส์48 50 52ขออนุญาตอยู่ที่ 1,100 บาทนะคะเพราะว่าไซส์ใหญ่ต้องขออนุญาตจริงไม่ไหวนะคะไม่ไหวเพราะว่าใช้ผ้าเยอะด้วยลูกไม้นะคะลูกไม้ที่จะแต่งกับเสื้อแบบนี้ค่ะลูกไม้สวิตที่จะเข้ากับเสื้อดีเนี่ยมันหายากคุณลูกค้าบางที ได้ผ้ามาแต่ลูกไม้ไม่ได้ก็ทำไม่ได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นนิดนึงคุณลูกค้าเวลาตัดมาแล้วคือแบบเจอก็คือต้องเก็บไว้เลยซื้อเก็บซื้อเก็บอย่างเดียวสีดำเดี๋ยวนี้เขาไม่ถือกันแล้วค่ะว่าจะซื้อสีดำติดบ้านไว้เดี๋ยวนี้เขาไม่ถือกันแล้วคุณลูกค้าซื้อติดติดไว้เวลาเราจะใช้มันหยิบใส่ได้สะดวกจะบอกว่าเวลามีงานแล้ววิ่งมาหาบางทีมันไม่มีไซส์เราบางทีมันไม่มีไซส์เราบางทีทรงสวยๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราใส่ ทรงเสื้อไม่สวยกกแขนก็ไม่กกแขนก็รัดอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะเวลาเรานึกออกไหมคะว่าเวลาเราใส่เสื้อทรงไม่สวยกกแขนมันก็รัดมันก็จะใส่ไม่สบายแต่ถ้าเราใส่เสื้อทรงสวยคือมันจะดูสมตัวสมส่วนไปซะทุกส่วนเลยใช่ไหมคะเหมือนที่แม่ค้าใส่ให้ดูงานที่ร้านเราคือเป็นงานคัดแล้วนะคะว่างานสวยจริงๆงานต้องสวยจริงๆแล้วใส่แล้วดูหรูดูแพงแบบนี้เลยนะคะใส่เรียบร้อยแบบนี้เลยเวลาลูกค้าสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อเชิ้ตกระดุมหน้าสีดำลูกไม้แต่งลีนินผ้าลีนินนะคะแต่งลูกไม้สวิตแบบนี้นะคะตัวละ990 บาทฟรีค่าส่งเวลาเก็บเงินปลายทางขออนุญาตเพิ่ม50 บาทถ้าไซส์48 50 52ขอเป็น 1,100 บาทนะจ๊ะอย่างนี้เลยค่ะเวลาสั่งสินค้าก็เสื้อเชิ้ตสีดำสีดำเวลาจะใช้มันจำเป็นจริงๆจ้ะลูกค้าขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ